10 นิสัยที่คนรอบข้างรักคุณได้ง่ายๆ ในโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของบุคลิกภาพและมุมมอง การเป็นคนที่คนรอบข้างรักและชื่นชมไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มาจากนิสัยและพฤติกรรมที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และส่งเสริมความสุขร่วมกัน ต่อไปนี้คือ 10 นิสัยที่สามารถช่วยให้คุณเป็นที่รักของคนรอบข้างได้ง่าย พร้อมคำอธิบายและเหตุผลที่สนับสนุนความสำคัญของนิสัยเหล่านี้ 1. การรับฟังอย่างตั้งใจ การฟังเป็นศิลปะที่ทรงพลัง และช่วยให้ผู้คนรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า และได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง การฟังที่ดีเริ่มต้นจากการให้ความสนใจในสิ่งที่ผู้พูดต้องการถ่ายทอด โดยการหันหน้าเข้าหา พยักหน้า หรือใช้ภาษากายที่แสดงถึงความใส่ใจ นอกจากนี้ยังรวมถึงการหลีกเลี่ยงการขัดจังหวะ การไม่เร่งรัดการตอบสนอง และการตั้งใจฟังอย่างลึกซึ้งเพื่อจับใจความสำคัญ การฟังด้วยวิธีนี้ไม่เพียงช่วยให้คุณเข้าใจความต้องการและความรู้สึกของผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น แต่ยังสร้างความไว้วางใจความผูกพันและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในระยะยาว 2. แสดงความจริงใจ ความจริงใจคือกุญแจสำคัญของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และเป็นคุณสมบัติที่ทำให้คุณโดดเด่นในสายตาคนรอบข้าง การแสดงความจริงใจเริ่มต้นจากการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณ โดยไม่พยายามสร้างภาพลวงตาหรือแสร้งทำตัวเป็นคนอื่น เมื่อคุณแสดงออกถึงความซื่อสัตย์ในคำพูดและการกระทำ ผู้คนจะรู้สึกถึงความน่าเชื่อถือ และความสบายใจเมื่ออยู่ใกล้คุณ ความจริงใจยังช่วยลดความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หรือการกระทำที่ขัดแย้งกัน และยังเสริมสร้างความไว้วางใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและยั่งยืน การพูดในสิ่งที่คุณหมายถึง และการกระทำตามที่พูดไว้อย่างตรงไปตรงมา ช่วยให้คุณได้รับความเคารพและความรักจากคนรอบข้างอย่างแท้จริง 3. มีอารมณ์ขัน การมีอารมณ์ขันช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และเติมเต็มความสุขในความสัมพันธ์อย่างมหาศาล คนที่มีความสามารถในการสร้างเสียงหัวเราะ และทำให้คนรอบข้างมีความสุข จะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของพลังงานบวกในกลุ่มหรือสังคม การเล่าเรื่องขำขัน การมองปัญหาในแง่ดี หรือการล้อเล่นอย่างเหมาะสม ช่วยลดความเครียด และความตึงเครียดในสถานการณ์ต่างๆ นอกจากนี้ อารมณ์ขันยังเป็นสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้น เพราะมันสร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำและกระตุ้นให้ผู้คนอยากอยู่ใกล้คุณ อย่างไรก็ตาม การใช้อารมณ์ขันควรคำนึงถึงความเหมาะสม เช่น การหลีกเลี่ยงการล้อเลียนที่อาจทำร้ายความรู้สึกผู้อื่น หรือการใช้มุกตลกที่ไม่เหมาะสมต่อสถานการณ์ หากใช้อย่างถูกวิธี อารมณ์ขันจะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณเป็นที่รักของคนรอบข้างได้ง่ายและยาวนาน 4. มีความเห็นอกเห็นใจ ความสามารถในการเข้าใจ และแบ่งปันความรู้สึกของผู้อื่น เป็นสิ่งที่สำคัญมากในทุกความสัมพันธ์ การพัฒนาความเห็นอกเห็นใจ เริ่มต้นจากการเปิดใจรับฟังและพยายามมองโลกจากมุมมองของผู้อื่น แสดงความเห็นอกเห็นใจด้วยการตั้งคำถามที่แสดงความห่วงใย เช่น คุณเป็นอย่างไรบ้าง หรือ ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ สิ่งเหล่านี้ช่วยสร้างความรู้สึกอบอุ่นและเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณเข้าใจความรู้สึกและปัญหาของผู้อื่นได้ คุณยังสามารถตอบสนองด้วยการสนับสนุนที่เหมาะสม เช่น การช่วยแก้ปัญหาหรือเพียงการอยู่เคียงข้างเพื่อให้กำลังใจ การแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจไม่เพียงช่วยให้ผู้อื่นรู้สึกว่า ไม่ได้อยู่คนเดียวในความท้าทายของพวกเขา แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืนมากขึ้น 5. ให้กำลังใจและสนับสนุนผู้อื่น คนที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจผู้อื่นในช่วงเวลาที่ดีและร้าย มักจะเป็นคนที่ทุกคนอยากอยู่ใกล้ การให้คำชมอย่างจริงใจ หรือแม้แต่การให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ สร้างความรู้สึกเชื่อมโยงและความเคารพในตัวคุณ 6. รักษาสัญญาและคำพูด ความซื่อสัตย์ในคำพูดและการกระทำ ถือเป็นหลักฐานสำคัญของความน่าเชื่อถือในทุกความสัมพันธ์ เมื่อคุณรักษาสัญญาหรือปฏิบัติตามคำพูดที่ให้ไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ คนรอบข้างจะมองว่าคุณเป็นบุคคลที่สามารถไว้วางใจได้อย่างแท้จริง การแสดงความซื่อสัตย์นั้นรวมถึงการยอมรับผิด หากเกิดข้อผิดพลาด และการแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำของตน สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแค่ทำให้คุณดูน่าเชื่อถือ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างอยากรักษาคำพูดของตนเองเช่นกัน การมีความซื่อสัตย์จึงไม่เพียงช่วยให้คุณได้รับความรักและความนับถือ แต่ยังช่วยส่งเสริมให้เกิดความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว 7. มีความอ่อนน้อมถ่อมตน การยอมรับความผิดพลาด และไม่โอ้อวด เป็นคุณสมบัติที่สร้างความน่าดึงดูดในตัวคุณได้อย่างแท้จริง การแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ในข้อดีและข้อเสียของตัวเอง โดยไม่พยายามแสดงออกถึงความเหนือกว่าหรือดูถูกผู้อื่น ความอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้คุณเปิดใจรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากคนรอบข้าง ซึ่งช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คนที่มีความถ่อมตนมักได้รับความเคารพและความรักจากคนรอบข้าง เพราะพวกเขาแสดงออกถึงความจริงใจ ไม่ยกตนข่มผู้อื่น และพร้อมเรียนรู้จากทุกคน อีกทั้งยังเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะพวกเขาทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจ และมีคุณค่าในตัวเอง 8. มีความเสมอต้นเสมอปลาย การเป็นคนที่มีความเสมอต้นเสมอปลายในพฤติกรรม และอารมณ์เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน การรักษาความสม่ำเสมอในคำพูด การกระทำ และปฏิกิริยาทางอารมณ์ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยและเชื่อมั่นในตัวคุณ เช่น หากคุณมีนิสัยที่แสดงความมีน้ำใจ และให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ผู้คนจะรับรู้ว่าคุณเป็นคนที่พึ่งพาได้ ความมั่นคงนี้ยังช่วยลดความสับสนและความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ เพราะคนรอบข้างจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ หรือพฤติกรรมที่ไม่คาดคิด นอกจากนี้ การมีความเสมอต้นเสมอปลายยังแสดงถึงความจริงใจ และความน่าเชื่อถือในตัวคุณ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่นำไปสู่ความรักและความเคารพที่ยั่งยืนในระยะยาว 9. ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ การใส่ใจในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เป็นการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยที่ลึกซึ้ง เช่น การจำวันสำคัญของเพื่อน การสอบถามสุขภาพ การกล่าวคำทักทาย พร้อมรอยยิ้มในทุกเช้า หรือการช่วยเหลือในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่มีความสำคัญแต่มีความหมายอย่างมากในสายตาของผู้อื่น การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงสร้างความประทับใจในทันที แต่ยังช่วยสร้างความผูกพันระยะยาวอีกด้วย เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณสนใจ และใส่ใจในความรู้สึก และความต้องการของผู้อื่นในชีวิตประจำวัน คนที่มีนิสัยใส่ใจในรายละเอียดมักได้รับการชื่นชม และยอมรับจากคนรอบข้าง เพราะพวกเขาทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญและมีคุณค่า ความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ จึงเปรียบเสมือนกาวที่เชื่อมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นและยั่งยืน 10. เปิดใจและเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง การยอมรับและเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น แม้ว่าจะไม่ตรงกับมุมมองของคุณ เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน การแสดงออกถึงความเปิดใจนี้สามารถเริ่มต้นจากการฟังอย่างตั้งใจ ไม่ขัดจังหวะ หรือแสดงท่าทีที่บ่งบอกถึงการตัดสินผู้อื่น การเคารพความคิดเห็นของคนอื่นไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ แต่ยังช่วยเสริมสร้างบรรยากาศของการพูดคุยที่เต็มไปด้วยความเคารพ และความเข้าใจ เมื่อคุณแสดงให้เห็นถึงความยอมรับในมุมมองที่หลากหลาย คนรอบข้างจะรู้สึกว่าได้รับการรับฟังและยอมรับในตัวตนของพวกเขาอย่างแท้จริง นอกจากนี้ การเปิดใจยังช่วยเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ จากประสบการณ์และมุมมองของผู้อื่น ซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาตัวเอง และการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในระยะยาว การสร้างนิสัยเหล่านี้ต้องอาศัยความตั้งใจและการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและความรักจากคนรอบข้าง คุณสามารถเริ่มต้นจากการปรับตัวในจุดเล็กๆ และพัฒนาต่อไป จนกลายเป็นนิสัยที่ส่งเสริมความสุขและความสำเร็จในชีวิตของคุณเองและผู้อื่น หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ